เลขงวดนี้จะมีแค่เจ็ดหางเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีสามตัวอีกสี่อีกสามหางที่ยังไม่ได้ปล่อย เจ้ามือก็รออั้นแล้วนะอย่าอั้นหลาย อย่าอั้นเยอะนะครับเจ้ามือพี่ให้ให้ซื้อแน่ให้ซื้อแน่ ให้คนถูกหน่อยนะครับ เขียนยากแท้วะ มันไอ้นี่พี่มันขาติดขาตั้งกล้องเนี่ย อ่ะผมเดี๋ยวขออนุญาตเขียนตรงนี้ก่อนนะ ขามันติดขาตั้งกล้องเนี่ย ขอเขียนตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเลื่อนลงมาให้น่าจะเห็นอยู่นะครับพี่ๆ หนึ่งพันห้าร้อย คนดูสวัสดีครับ หนึ่งพันห้าร้อย คนดูสวัสดีครับ อ่ะตัวแรกนะ งวดนี้สีมงคลคือสีแดงนะครับ สีแดงนะ เอ้าทำไมเขียนไม่ได้เนี่ย หนึ่งเก้านะครับ โอ้ยสีมันซ้ำกันพี่เดี๋ยวมันจะงง ขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ใครชอบครับหนึ่งเก้า งวดนี้ มีเก้าห้าอุดหนุนลิงก์ข้างล่างได้เลยนะ เว็บข้างล่างได้เลยลอตโต้แปดแปดนะยังไม่อั้นนะครับไม่ว่าจะเลขไหน มันจะเขียนพอไหมวะเนี่ย เพราะว่ายังไม่มียังมันยังไม่มีตัวอัดเลย ลืม เดี๋ยวคิดก่อนทำยังไง เอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าเลขไม่เยอะงวดเนี้ย เอาแบบนี้เขียนเรียงเลย ขอให้เรามีโชคร่วมกันอีกนะครับพี่ๆหนึ่งเก้านะ เก้าห้านะครับ เออเพราะว่าพื้นที่มันไม่พอนะครับแล้วก็สแลชอันนี้จะเป็นตัวเด่นเก้านะครับส่วนตัวเด่นเจ็ดงวดนี้ไม่รู้ว่าจะตรงใจกับพวกพี่ไหมนะครับก็จะให้หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะลืมบอกเลขกำลังวันนะครับ เลขกำลังวันพฤหัสนะครับ ก็จะมีหนึ่ง มีสี่ มีเจ็ด มีสามตัวนะเลขกำลังวันมาตัวหนึ่งแน่นอนแล้วก็อีกหางหนึ่งนะครับ และอีกหางหนึ่งนะงวดนี้จะเป็นเลขตัวนี้นะครับ เจ็ด เจ็ดแปดนะมีแค่นี้นะครับต่อไปจะเป็นเลขตัวอัด ตัวอัด ก็คือเราวัดใจเลยไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ ตัวอัดงวดนี้นะผมปล่อยไปแล้วนะครับก็ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วนะครับตัวอัด งวดนี้ตัวอัดนะครับก็จะให้ เขียนยากมากเลยไอ้ไอแพดเนี่ย เก้าเจ็ด เก้าสอง เจ็ดศูนย์ อันนี้นี่มีแค่นี้ครับพี่เลขเรามีแค่นี้วัดใจเลยครับ ไหนใครชอบตัวไหนบ้างไหนใครชอบตัวไหนบ้างผมไม่รู้นะว่าเก้าห้าเลขอะไรนะมันอั้นแล้วครับพี่ เลขมันอั้นแล้วนะ เออเลขมันอั้นแล้วนะ เก้าห้าเลขอั้นแล้วนะอ่ะแคปไปต่อไปจะเป็นเลขสามตัวเดี๋ยวจะเขียนให้ใหญ่ๆเลย เพราะว่า มันพื้นที่ไม่พอนะครับ เราเขียนตัวใหญ่เกินนะครับเราเขียน เราเขียนตัวใหญ่เกินนะครับอืม เราเขียนตัวใหญ่เกิน ชอบตัวไหนกันบ้าง อ่ะพี่แคปไปนะเพราะว่าไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมลบทิ้งผมไม่รู้ว่าเลขอะไรเหมือนกันเก้าห้าเพราะผมก็ไม่ได้ตามช่องยูทูบ ยูทูบ นะครับอย่าลืมฝากลอตโต้แปดแปดแปดด้วยนะครับเว็บ จ่ายสูงสุดบาทละ หนึ่งพัน นะสามตัวสองตัวจ่ายร้อยหนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปพี่น่าจะทันกันแล้วนะต่อไปจะเป็นเลขสามตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมาวงให้ตัวที่ผมชอบงวดเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนงวดที่แล้วผมให้ไปกี่หางวะ ขออนุญาตดูนะ งวดที่แล้วผมวงให้สี่หางใช่ไหมสี่ตัวที่ผมชอบ แล้วก็เข้าศูนย์สองด้วยนะครับเป็นตัวอัดตัวเน้นแล้วผมเน้นให้ตัวเดียวเห็นไหมตัวอัดชอบศูนย์สองนะครับแล้วก็ชอบ ส่วนงวดนี้นะตัวที่ผมชอบที่ผมคิดว่าโอที่ว่าที่ผมว่ามันน่าจะมานะ ผิดถูกขออภัยนะครับ วงสีส้มแล้วกันเพราะมันเป็นสีแดงแล้ว ชอบเก้าเจ็ด ชอบครับพี่ชอบเก้าเจ็ด ชอบเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ เนี่ย ผมชอบแค่นี้งวดนี้ผมชอบสามหางเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดนะครับอืมผมชอบแค่นี้ ชอบแค่นี้ชอบเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ด <coughs> งวดนี้ฟันตัวนี้ ยืนหนึ่งเลย ฟันเก้า ยืนหนึ่งเลย เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ตัวนี้อั้นแล้ว ไม่รู้ว่าเลขอะไร ตัวนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับหนึ่งเก้าเนี่ยอ่ะต่อไปเป็นเลขสามหาง พลาดและจะเขียนตรงไหนดีวะน้อยมาก หมด อ่ะแคปครับนี่คือเลขสามหางงวดนี้จะมีหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดเก้า ใครชอบก็เล่นได้เลยเนี่ยเจ้ามือจะอั้นแล้วเจ้ามือจะอั้นแล้ว ทำไมถึงเรียกว่าหางหมาย หมายถึงเลขสองตัวบนหรือเปล่าคะ ถึงเรียกว่าหางหางก็คือหมายลิบหางอ่ะก็ก็คือเรียกเป็นเรียกเป็นเหมือนเป็นเป็นเลขตัวเลขอ่ะอันนี้คือเลขสองหางอันนี้คือเลขสามหางผมก็ไม่รู้ที่มาพี่ช่างซักจัง อาจารย์ปู่ท้าวเวสสุวรรณยังเหลือไหมเป็นแบบไหนพี่เป็นกำไรหรือเป็นอะไรพี่อะไรพี่บุญศรีเป็นกำไรหรืออะไรหางผมก็ไม่รู้เข้าใจความหมายแต่คือเขาเรียกแบบเนี้ยเขาเรียกเลขสองหางนี่ไอเนี้ยสามหางพี่ก็จะเข้าใจซักอ่ะแคปครับ แคปครับต่อไปทีนี้ จะมาบอกเลขวิ่งนะครับแล้วก็จะให้ดูลอตเตอรี่แล้วจะมาบอกเลข เลขอันนี้เลขที่ เป็นเป็นเขาเป็นเลขปิงปองที่ไปเสี่ยงหน้า ได้หน้าวัดถ้ำคีรีธรรมอยู่ที่วัดองค์ปู่นิลการนะครับ เก้ากับเจ็ดนั่นแหละ เอาเถอะ เนี่ยวิ่งบนเก้ากับเจ็ดนั่นแหละ จริง แต่จะมาตัวไหนก็ลองไปพิจารณาเอาส่วนวิ่งล่างนะ ชอบห้า ชนกันที่เจ็ดเนี่ยใครอยากรูดเจ็ดก็รูดได้เลยมันชนกันที่เจ็ดเนี่ยผมก็ไม่รู้นะบางทีฟันเก้าเหมือนงวดที่แล้วอ่ะให้ให้แปดกับสองใช่ไหมมันออกสองเห็นปะ เนี่ย เนี่ยงวดที่แล้วฟันแปดนะแต่มันไม่ออกมันออกสองงวดนี้ให้เก้าอาจจะออกเจ็ดก็ได้เพราะชนกันที่เจ็ดแต่งวดนี้บอกเลยมั่นใจล่าง มั่นใจล่างอย่างล่างอะ อะไรวะเนี่ย เหมือนปากกาไม่มันหมดหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่หมดนะแต่ทำไมเขียนไม่ได้อะ งงมาก วง วงให้ อ่ะล่างทีนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้จะลงให้นี่เอาไปเอาไปลงในห้องให้ด้วย ล่างนี้เนี้ย จะเป็นล่าง โอ้ยเขียนยากจริงวะ ฟังดีๆนะล่าง ล่างนะก็จะมีห้ามีเก้ามีเจ็ดมาตัวหนึ่งมาแน่นอนแต่จะมาตัวไหนพี่ลองไปวิเคราะห์เอาเองไปลองดูอาจารย์ท่านอื่นไปมาหนึ่งตัวแต่ผมไม่รู้ว่ามาตัวไหน อืมไม่เนี่ยสามตัวนี้แหละมาแน่นอนเนี่ย อ่ะให้เอาแคปไป ผมมั่นใจล่างงวดนี้ว่าล่างห้าเก้าเจ็ดเนี่ยมันจะต้องมาล่างแน่นอนห้าเก้าเจ็ดเนี่ยแล้วพี่ก็ไปทำเอา ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้า เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เก้า เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับแล้วก็ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ย เนี่ยอันนี้คือเลขวิ่งนะแต่มันชนกันพี่ก็แล้วผมให้วิ่งวิ่งบนเนี่ยพี่ก็ลองมาจับคู่กันก็จะได้เก้าแปดเห็นไหมครับเก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็มาแล้วก็ไปดูว่า เลขในชุดที่เราให้ไปเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวให้แคปอันนี้ ชุดเต็มชุดแบบ ไม่ต้องเนี่ย ไปจะไปดูว่ามันชนกันตัวไหนเนี่ยเลขที่ปล่อยให้วันเนี้ยมันชนกันตัวไหนก็ลองจับเล่นดู แต่วันนี้มั่นใจล่างว่าห้ากับเจ็ดน่าจะมาข้างล่าง อืมห้ากับเจ็ดเนี่ยน่าจะมาข้างล่างแต่เพราะเพราะเพราะอย่างที่บอกว่า งวดเนี้ยล่างไม่มีศูนย์ไม่มาครับฟันธงเลย ถ้าล่างมีศูนย์นะงวดนี้เอาขี้มาปาหน้า <laughs> เอาขี้มาปาหน้าได้เลยอ่ะ อืม เลขปิงปองปู่นิลการนะครับ อืม เนี่ยก็คือเลขตัวนี้นะครับเก้าสามนะครับ อ๋อเป็นเลขในหลวงเหรอ เมื่อกี้พี่บุญศรียังอยู่หรือเปล่าพี่บุญศรีบอกว่าเป็นห้อยคอนะผมก็ไม่ได้อ่านเม้นมันรัวใครชอบตัวนี้นะอันนี้เป็นเลข ไม่เห็นหรอกข้างข้างหลังให้ดูข้างหน้าดีกว่าอันนี้จะเป็นเลขปิงปองปู่นิลการนะครับก็คือเก้าสามนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าใครชอบชอบก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ไปจิ้มจิ้มไว้นะครับเก้าสาม เพราะว่าผมจับได้แล้วก็มาดูลอตเตอรี่งวดนี้ก่อนจะไป ลอตเตอรี่งวดนี้ครับ ก็จะเป็นก็ได้ นี่คือลอตเตอรี่งวดนี้อ่ะให้ดู ก็จะมีเก้าเจ็ดใครจะไปซื้อตามก็ไปซื้อนะครับมีเก้าเจ็ดมีเจ็ดเก้ามีเจ็ดเก้ามีเจ็ดเก้ามีเก้าสามมีเก้าสองนะครับมีเก้าสามมีเก้าสาม แล้วก็ จะมีเก้าสามหลายชุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นเลของค์ปู่นิลการนะครับแล้วก็จะมีสองเก้า สองเก้านี่เป็นเลขรถทะเบียนรถแล้วก็จะมีเก้าสามจะมีเยอะมาก ใครชอบก็ไปหาซื้อๆไว้ ขอให้เรามีโชคร่วมกันนะ